คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ COM TODAY นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ โดยพรชัย จันทรศุภแสง คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ COM TODAY นะครับ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับ เข้าสู่ช่วงปลายสัปดาห์ของเดือนมกราคม ซึ่งเป็นเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ หลายคนก็คงบอกว่า เฮ้ย ทำไมผ่านไปเร็วจังแหมพูดประโยคนี้เหมือนแลดูมีอายุสูงวัย <laughs> ก็เวลาผ่านไปเร็ว เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่รีรอที่จะลืมหรือยังปัดแบบพรุ่งนี้ค่อยทำ บางทีมันอาจจะไม่ทันก็ได้นะครับ วันนี้พี่มิ้งมาพร้อมกับเรื่องราวของนโยบายดิจิทัล ที่พรรคการเมืองเขาพูดกันในช่วงเลือกตั้งปี หกเก้า ที่จะที่ที่เรากำลังจะเลือกที่จะถึงเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์วันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า น่าจะเป็นการเลือกตั้งที่มีสีสันและมีการแข่งขันสูงจริงๆ ซึ่งต้องบอกว่าสืบเนื่องของของคนดิจิทัลอย่างเราเนี่ยนะฮะ หรือคนที่ทำงานดิจิทัลอย่างพี่มิ้งเนี่ย ก็ก็ต้องบอกว่าพอพอเวลาเรามองถึงเรื่องราวของดิจิทัลเนี่ย ถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยที่มัน mass หน่อยก็คงจะมองเรื่องของแพลตฟอร์ม จริงๆมันมีข้อมูลที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก่อนที่จะไปพูดถึงนโยบายเนี่ยเขาบอกว่าแพลตฟอร์มต่างชาติเนี่ยมันผูกขาดชีวิตคนไทยค่อนข้างเยอะนะฮะ พอดีพี่มิ้งไปอ่านจากเพจของ Money Buffalo นะฮะ แล้วน่าสนใจดีเขาก็มีการพูดถึงว่าเฮ้ยรู้หรือเปล่าว่าแพลตฟอร์มที่เราใช้กันทุกวันเนี่ยมันมันตั้งคำถามว่ามันช่วยเราจริงอยู่หรือเปล่าหรือว่าเราแค่ช่วยเขากันแน่นะฮะแล้วทุกคนรู้ไหมว่าแพลตฟอร์มที่ซื้อขายของทุกๆวันนี้ที่ใหญ่ๆที่คนไทยใช้กันเกือบทั้งหมดเนี่ยไม่มีแม้แต่รายเดียวนะครับที่เป็นของคนไทย โดยถ้าดูจากส่วนแบ่งการตลาดเนี่ย Shopee จากสิงคโปร์อันนี้อันดับหนึ่งเลย สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Lazada ของจีนครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ TikTok Shop ก็ของจีน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมกันคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ ซึ่ง อีคอมเมิร์ซของไทยทั้งหมดที่ว่าเนี่ยมันมันโดนโดนต่างชาติเก็บกินกันไปหมดเรียบร้อยแล้ว ก็เลยต้องมองว่าจากตัวช่วยสู่การเป็นเจ้าของทุกอย่างหรือเปล่า ตอนแรกแพลตฟอร์มพวกนี้เขาก็จะทำตัวเหมือนเป็นเพื่อนคู่คิดของพ่อค้าแม่ค้า ค่าธรรมเนียมถูกสุดๆ ขนส่งเลือกได้หลายเจ้าเหมือนเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้ามาแข่งกันอย่างเท่าเทียมนะ แต่พอเขากลายเป็นเจ้าตลาดเมื่อไหร่ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป ค่าธรรมเนียม จี พี จากเดิมที่เคยอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตอนนี้แพลตฟอร์มบางอันเนี่ยแตะที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วภายในเวลาไม่ถึงปี หมายความว่าขาย หนึ่งร้อย บาทหายไปเลย ยี่สิบห้า บาท จ่ายให้แพลตฟอร์มไปนะครับ ระบบขนส่งที่เมื่อก่อนเราเลือกเองได้ว่าจะส่งเจ้านั้นเจ้านี้เจ้านู้น ตอนนี้ถูกล็อกครับ ให้ใช้เฉพาะขนส่งภายในเครือของแพลตฟอร์มเท่านั้นนะครับ สินค้าในระบบที่เคยมีร้านค้าคนไทยวันนี้กลับเต็มไปด้วยสินค้าที่มาจากต่างประเทศแพลตฟอร์มก็คือมาจากประเทศของแพลตฟอร์มนั่นเองมาขายแข่งกับเราแล้วที่สำคัญคือขายถูกกว่าเราเพราะว่าต้นทุนเขาถูกกว่าพูดง่ายๆว่าเจ้าของแพลตฟอร์มก็เป็นเขาเจ้าของสินค้าก็เป็นเขาเจ้าของขนส่งก็เป็นเขาอีกคิดแล้วแล้วยังไงล่ะแล้วคนไทยเนี่ยจะเหลืออะไรให้ทำนะหรือจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นแค่วุ้นแปลภาษาให้เขาเฉยๆลองมองดีๆนะครับว่าสินค้าส่วนใหญ่ที่ขายอยู่ทุกวันนี้ต้นทางมาจากประเทศไหนบ้างนะส่วนเราคนไทยเลือกแค่ช่วยเหมือนกับเหลือแค่ช่วยเขาแปลภาษามาขายของให้เราสุดท้ายเราก็แค่พูดภาษาไทยให้เขาฟังรู้เรื่องเพื่อให้เขาขายของให้ได้ในบ้านเราเท่านั้นเองนะครับตรงนี้มันก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ ที่น่าสนใจ เพราะว่าแพลตฟอร์มเนี่ยกุมทุกอย่างเอาไว้จะขายก็ต้องผ่านเขาจะสั่งของก็ต้องผ่านเขาจะขนส่งก็ต้องผ่านระบบของเขานี่แหละคือกฎของการผูกขาดที่เรารู้จักกันนะครับรายได้หดรายจ่ายเพิ่มเมื่อระบบนี้ไม่ใช่ของเราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับในขณะที่แพลตฟอร์ม จี พี เก็บ จี พี มากขึ้นผู้ประกอบการรายย่อยกำไรหดบริษัทขนส่งของไทยรายได้ลดลงอย่างไปรษณีย์ไทยรายได้จาก สามแสนล้านบาทนะฮะ สามหมื่น ล้านบาทเหลือเพียง สองหมื่น ล้านบาทส่วนผู้บริโภคก็เจอกับค่าขนส่งค่าธรรมเนียมที่สูงขึ้นเรื่อยๆพูดง่ายๆก็คือรายได้ประเทศหดแต่รายจ่ายของคนไทยเพิ่มขึ้นแน่ๆเพราะว่าเงินที่เคยหมุนอยู่ในประเทศไทยกำลังถูกดูดออกไปนอกประเทศแกะเกือบทั้งหมดแล้วก็เป็นคำถามที่เออพอถามมาปุ๊บเออเราก็อยากรู้เหมือนกันแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ย รัฐบาลที่จะกำลังเข้ามาใหม่เนี่ยเขาจะมีบทบาทยังไงนะฮะซึ่งในอดีตเนี่ยภาพจำของการหาเสียงเลือกตั้งเราก็มักจะวนเวียนอยู่กับนโยบายประชานิยมหรือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพพวกถนนรถไฟฟ้าหรือว่าแหล่งน้ำแต่ในการเลือกตั้งปี หกเก้า นี้นะครับเราเห็นจุดเปลี่ยนสำคัญเมื่อเทคโนโลยีถูกยกระดับขึ้นมาเป็นเครื่องมือหลักในการตอบโจทย์ปัญหาคลาสสิกของประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องความโปร่งใสของภาครัฐการกระจายรายได้หรือแม้แต่ความมั่นคงความปลอดภัยชีวิตและก็ทรัพย์สินวันนี้พี่มิงก็เลยจะไปคัดนโยบายจากหลายๆพรรคมาเล่าสู่กันฟังเริ่มกันที่พรรคแรกซึ่งน่าจะเป็นกระแสนิยมของคนที่บอกว่าฉันเป็นคนรุ่นใหม่ฉันจะต้องชอบพรรคนี้แต่ก็ไม่เสมอไม่เสมอไปเพราะว่าคนทุกรุ่นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกชอบหรือไม่ชอบทั้งนั้นนะครับเริ่มต้นจากพรรคแรกครับพรรคประชาชนเขาบอกว่ารีเซ็ตประเทศไทยด้วยแนวคิดรัฐแพลตฟอร์มนะครับ กับการเปลี่ยนบทบาทจากผู้คุมกฎเอกสารนะครับเป็นผู้สร้างโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่เชื่อมโยงข้อมูลทุกหน่วยงานเข้าด้วยกันเพื่อให้เอกชนและประชาชนเนี่ยนำข้อมูลไปต่อยอดบริการได้ทันทีโดยเน้นความโปร่งใสเป็นที่ตั้งนะเขาบอกว่า Digital Government รัฐโปร่งใสด้วย Data และ เอ ไอ ก็คือเปิดข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างและใช้ เอ ไอ ตรวจสอบ pattern การทุจริตแบบ Real Time นะหน่วยงานที่จะของบทำระบบดิจิทัลต้องทำตามมาตรฐานกลางเท่านั้นหรือ เอ พี ไอ First นะฮะเพื่อให้ทุกแอปของรัฐคุยกันรู้เรื่องและก็รวมอยู่ในจุดเดียวกัน กำหนดมาตรฐานพวก ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ของเว็บและแอปรัฐทั่วประเทศให้ใช้งานง่ายเหมือนกันทุกหน่วยงานก็คือไม่ใช่ต่างคนต่างทำนะครับซอฟต์แวร์ที่พัฒนาด้วยเงินภาษีต้องเปิดเป็นโค้ดสาธารณะเพื่อให้หน่วยงานอื่นนำไปใช้ซ้ำหรือต่อยอดได้ไม่ต้องจ้างทำซ้ำใหม่เหมือนเดิมนะครับในขณะที่พอพูดถึง Digital Economy ปลดล็อก เอส เอ็ม อี ด้วยระบบเปิดที่กว้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ Open Commercial เอ่อ Open Commerce Network นะครับสร้างเครือข่ายกลางที่เชื่อมโยงทุกแพลตฟอร์มเข้าด้วยกันนะครับเพื่อให้ร้านเล็กๆเนี่ยขายของผ่านข้ามแอปได้อย่างเสรีไม่ถูกผูกขาดนะครับเปลี่ยนจากการที่รัฐเลือกซอฟต์แวร์ให้เป็นการให้คูปองเพื่อให้ เอส เอ็ม อี ไปเลือกซื้อเทคโนโลยีที่เหมาะกับธุรกิจตัวเองจริงๆระบบ e Inno เอ่อ Invoice กลางที่ช่วยให้ เอส เอ็ม อี นำใบแจ้งหนี้ไปประมูลขายเพื่อแลกเงินสดมาหมุนเวียนได้ทันทีลดปัญหาการขาดสภาพคล่องนะครับ แล้วก็ตัว Digital Infrastructure ก็คือวางรากฐานดิจิทัลที่ไม่ผูกขาดนะครับก็เขาก็จะมีการพูดถึงเรื่องระบบยืนยันตัวตนมาตรฐานเดียวกันเปิด เอ พี ไอ ข้อมูลของภาครัฐให้นักพัฒนาแล้วก็มีระบบดิจิทัลที่อยู่ ที่แม่นยำราวกับ แม่นยำรายหลังคาเรือนคือเจาะลงไปเลยนะครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ COM TODAY นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
พักกันไปฟังเพลงยาวๆมาหนึ่งเซตนะครับกลับมาอัปเดตนโยบายทางด้านดิจิทัลของพรรคการเมืองที่เลือกตั้งกันในปีนี้กันนะครับเมื่อช่วงที่แล้วเริ่มต้นจากพรรคประชาชนนะครับตอนนี้มาที่พรรคต่อไปคือพรรคเพื่อไทยครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยคอนเซปต์กว้างๆก็คือเรื่องของ เอ ไอ for all ยกระดับโครงสร้างประเทศด้วยเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับนโยบายเพื่อไทยมุ่งเน้นการใช้ เอ ไอ แล้วก็ Big Data เข้ามาแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างในทุกมิติตั้งแต่สาธารณสุขการเกษตรไปจนถึงการแก้ปัญหาคอร์รัปชันโดยมีประเด็นเทคโนโลยีที่สำคัญดังนี้ก็คืออย่าง Health Tech เนี่ยก็จะยกเครื่อง สามสิบ บาทด้วยระบบ Cloud แล้วก็ เอ ไอ นะครับโดยการที่จะเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพของคนไทยทั้งประเทศไว้บนระบบ Cloud เดียวเพื่อให้รักษาได้ทุกที่โดยไม่ต้องใช้ใบส่งตัวนะครับหรือว่าจะใช้ เอ ไอ ช่วยแพทย์วิเคราะห์โรคและเสนอแนวทางการรักษาเพื่อความแม่นยำและก็รวดเร็วและส่วนที่สามก็คือตรากฎหมายเพื่อรองรับความปลอดภัยของการแชร์ข้อมูลสุขภาพระหว่างหน่วยงานอย่างเป็นระบบนะครับในขณะที่ตัว Agritech นะครับเกษตรแม่นยำและก็โดรนชุมชน ก็จะมีการบูรณาการข้อมูลเกษตรเพื่อสร้าง เอ ไอ สาม ด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผนการเพาะปลูกนะครับ การพยากรณ์สภาพอากาศ แล้วก็การตรวจจับความผิดปกติของราคาสินค้า รวมถึงจะมีส่วนของแชทบอทอัจฉริยะที่ให้คำปรึกษาเกษตรกรรายแปลงปลูกอะไรพื้นที่ไหนใส่ปุ๋ยอะไร อันนี้อาจจะเรียกว่าอะไรในมุมพี่มิงคือเกษตรกรก็ต้องมีความรู้นิดนึงเนาะ แล้วก็รัฐอุดหนุนงบประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เกษตรกรซื้อโดรนเพื่อการเกษตรนะครับ แจกคูปองดิจิตอลสำหรับซื้อปัจจัยการผลิตที่แม่นยำตามสภาพดินจริงๆนะปุ๋ยสั่งตัดอะไรประมาณนี้นะครับ All for Justice and Education ทนาย เอ ไอ แล้วก็การเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ ก็คือพัฒนา เอ ไอ ภาษาไทยที่เรียนรู้กฎหมายกว่า เจ็ดหมื่น ฉบับ เพื่อให้บริการปรึกษากฎหมาย แล้วก็ร่างสัญญาพื้นฐานฟรีสำหรับประชาชนแล้วก็ เอส เอ็ม อี แล้วก็ยังมีแพลตฟอร์มเรียนออนไลน์แห่งแรกแจก Digital Certificate แล้วก็โทเค็นสำหรับการเข้าถึง เอ ไอ Engine ระดับโลกเพื่อการ Up Skill และก็ Reskill สองคำนี้น่าจะคุ้นเคยกันทีนะครับ ในขณะที่เรื่องของ Digital Government and Smart City ก็คือรัฐโปร่งใสใช้ Super App เข้ามารวมทุกบริการภาครัฐไว้ที่เดียวอนุมัติใบอนุญาตอัตโนมัติภายใน หนึ่ง วัน แล้วก็แสดงข้อมูลงบประมาณการจัดซื้อจัดจ้างแบบ Real Time นะครับ เชื่อมโยงกล้อง ซี ซี ที วี ทั่วประเทศด้วย เอ ไอ เพื่อตรวจจับพฤติกรรมผิดปกติของอาชญากรรมจริงในเชิงรุกนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Digital เอ่อ Sovereignty นะครับ แพลตฟอร์มสัญชาติไทย อันนี้ก็น่าสนใจทีเดียว เพราะว่าเขาพูดถึงเรื่องของการสร้างแพลตฟอร์มกลางที่คิด จี พี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใน สอง ปีแรกเพื่อทวงคืนอธิปไตยดิจิทัล แล้วก็เก็บ Big Data ไว้ให้คนไทยได้ใช้เอง รวมถึงใช้เทคโนโลยีบริการ บริหารจัดการ Demand Supply อาหารเชื่อมเกษตรกรเข้ากับครัวกลาง แล้วก็ระบบขนส่งควบคุมอุณหภูมิเพื่อลดของเน่าเสียเพิ่มมูลค่าของสินค้า อันนี้ก็พรรคที่สองผ่านไปครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ COM TODAY นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
มาต่อกันนะครับ เวลามีจำกัดนิดนึง เพราะฉะนั้นเร่งพูดถึงนโยบายพรรคที่สามเลยเป็นพรรคภูมิใจไทยนะครับ พรรคภูมิใจไทยนำเสนอแนวคิดการใช้เทคโนโลยีที่เน้นการใช้ เอ ไอ และระบบดิจิทัลมาเป็นเกราะคุ้มกันประชาชนทั้งจากภัยธรรมชาติและภัยไซเบอร์ มีอะไรบ้างก็คือ เอ ไอ Disaster เอ่อ Prediction พยากรณ์แม่นยำระดับโลกนะครับ ยกระดับข้อมูลการพยากรณ์อากาศภัยพิบัติ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมามีเรื่องของน้ำท่วมภัยแล้งกันเยอะนะครับ โดยใช้ เอ ไอ เพื่อการวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาลที่ละเอียดและแม่นยำ ไม่ใช่แค่ในไทยแต่เชื่อมโยงข้อมูลในระดับโลกนะครับ อันถัดไปก็คือการบูรณาการข้อมูลระหว่างหน่วยงานที่ วางแผนป้องกันภัยตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบการสร้างโครงสร้างพื้นฐานนะครับ แล้วก็ Cyber Security ทลายแหล่งสแกมเมอร์และภัยออนไลน์ ชูวาระการปราบปรามขบวนการสแกมเมอร์และการหลอกลวงออนไลน์อย่างต่อเนื่อง โดยใช้เทคโนโลยีเข้าตัดวงจรอาชญากรรมทางดิจิทัล เพื่อที่สร้างที่มันจะมาสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างเรานะครับ Digital เอ ไอ Plus รัฐดิจิทัลที่ทำงานบนระบบออนไลน์ เปลี่ยนงานเอกสารภาครัฐทั้งหมดเป็นรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมศูนย์ข้อมูล อันนี้คล้ายๆกันนะครับ คือทุกคนจะเอามารวมกัน แล้วก็ปรับปรุงระบบอนุมัติการ อนุมัติของภาครัฐให้ไวขึ้นผ่านแพลตฟอร์มนะครับ Education Equity Plus แพลตฟอร์มการเรียนรู้และธนาคารหน่วยกิตนะครับ สร้างแพลตฟอร์มการเรียนรู้ออนไลน์ฟรีที่ทุกคนเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา พัฒนาระบบเก็บสะสมหน่วยกิตจากการเรียนบนแพลตฟอร์มออนไลน์ เมื่อ สอบผ่านแล้วก็ครบตามเกณฑ์นะครับ ก็สามารถออกวุฒิการศึกษาให้ได้จริง แล้วก็ร่วมมือกับเอกชนสถาบันการศึกษา พัฒนาหลักสูตรที่จะยกระ ยกระดับทักษะ upskill ให้ตรงกับความต้องการตลาดนะครับ ทางด้าน เอ ไอ plus Economy ก็คือเพิ่มรายได้ด้วยทักษะใหม่ อันนี้ก็เน้นการเพิ่มทักษะด้าน เอ ไอ ให้กับแรงงานและประชาชน แล้วก็นำไปใช้เป็นเครื่องมือในการทำงานเพิ่มรายได้ในยุคเศรษฐกิจ แล้วก็อีกตัวหนึ่งของพรรค ภูมิใจไทยนะครับ ก็คือใช้เทคโนโลยีเข้าช่วย เอส เอ็ม อี ไทยในการลดต้นทุนและเสริมศักยภาพคล่องทางการเงินนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของนโยบายทางด้านดิจิทัลของพรรคภูมิใจไทยนะครับ มาต่อกันอีกพรรคหนึ่งก็คือพรรคประชาธิปัตย์นะครับ เน้น เครื่องยนต์เศรษฐกิจใหม่ สนับสนุนอุตสาหกรรมการผลิตเทคโนโลยีขั้นสูง ยานยนต์ไฟฟ้า อี วี และเศรษฐกิจข้อมูลพวก Data Economy ผลักดันบริการดิจิทัลของไทยสู่ตลาดโลก รวมถึงการลงทุนในเทคโนโลยีอวกาศ แล้วก็ปรับเกณฑ์ เอ่อ เกณฑ์การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ให้คนไทยเป็นลำดับแรก แล้วก็จะมีเรื่องของ EdTech and National Learning Platform อันนี้คล้ายๆกับหลายๆพรรคนะครับ ก็คือสร้างแพลตฟอร์มการเรียนรู้ ซึ่งตรงนี้ดีนะทุกพรรคมองถึงเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็ เอ ไอ Flash Radar at Cyber Security ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ในการตรวจจับธุรกรรมการเงินที่ผิดปกติ อันนี้ก็คล้ายๆกับทุกพรรคนะฮะ ระบบการแจ้งเตือนป้องกันก่อนประชาชนจะโอนเงินให้มิจฉาชีพ Digital Government and Open Data พัฒนาระบบการยืนยันตัวตนครั้งเดียว เพื่อเข้าถึงทุกบริการภาครัฐผ่านสมาร์ทโฟน โดยไม่ต้องใช้เอกสารกระดาษ เปิดข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐ และใช้ เอ ไอ เข้าตรวจสอบความพิรุธในการใช้งบประมาณ กฎหมายแม่บทฉบับเดียวที่ นำเทคโนโลยีมาช่วยในการยกเลิกและทับซ้อนกฎหมายที่ล้าสมัย แล้วก็จะเป็นเรื่องของ Tech for Disaster Management นะครับ หรือว่าศูนย์จัดการภัยพิบัติแบบรวมศูนย์ที่ใช้ระบบ L-Learning นะฮะ อ่ะ แล้วก็เขาเรียกว่าในการส่งสัญญาณเตือนภัย ทางด้านดิจิทัลตรงถึงระดับหมู่บ้านทั่วประเทศนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกพรรคหนึ่งที่น่าสนใจและพรรคนี้เขาก็มาแรงทางภาคใต้นะครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ COM TODAY นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
ผ่านไปจากพรรคที่เราคุ้นเคยกันไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาชนพรรค เพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์ก็มาถึงอีกหนึ่งพรรคนะครับที่ชื่อว่าพรรคพลังประชารัฐนะครับพรรคพลังประชารัฐมุ่งเน้นการใช้ ห้าจี และก็ระบบนิเวศนวัตกรรมเป็นฐานหลักในการ กระจายโอกาสจากกรุงเทพไปสู่ภูมิภาคนะครับเพื่อลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็สร้างเมืองอัจฉริยะทั่วประเทศนะครับเขาก็จะมีอย่างเช่นตัว Digital Infrastructure แล้วก็ Connectivity ห้าจี ขับเคลื่อนเมืองเน้นการลงทุนขนาดใหญ่ในโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัลโดยเฉพาะเทคโนโลยี ห้าจี เพื่อลดอุปสรรคและเพิ่มโอกาสในการดำเนินธุรกิจนะครับพัฒนาพื้นที่กรุงเทพให้เป็นศูนย์ให้เป็นเมืองที่สมบูรณ์แบบด้วยเครือข่ายคมนาคมผ่านทางเทคโนโลยี ห้าจี ผุด ห้าเก้า ย่านนวัตกรรมนะครับใช้เทคโนโลยีเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์เพื่อ คนเมืองนะและก็สิ่งแวดล้อมนะครับ Smart Economy ปั้น หนึ่ง ล้าน Smart เอส เอ็ม อี แล้วก็ Startup ก็คือตั้งเป้าว่า หนึ่ง ล้านบาทสำหรับ Smart เอส เอ็ม อี แล้วก็ Startup หนึ่ง ล้านราย แล้วก็มี Mark Maker อีก หนึ่ง ล้านรายเพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันในเวทีโลกนะครับส่งเสริมเศรษฐกิจชีวภาพ อุตสาหกรรมหมุนเวียนแล้วก็นวัตกรรมสีเขียวในกลุ่มการแพทย์และสุขภาพพลังงานแล้วก็การท่องเที่ยวชูจุดแข็งด้านความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมวัฒนธรรมอย่างแบ่งปันมาสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจมาทางด้านเกษตรประชารัฐ สี่จุดศูนย์ ก็คือนวัตกรรมนำการผลิตอันนี้ก็เป็นนโยบายเดิมที่เขามาพัฒนาในยุคดิจิทัลเปลี่ยนเกษตรกรดั้งเดิมให้เป็นเกษตรกรอัจฉริยะโดยใช้เทคโนโลยีเข้าบริหารจัดการนะครับ Digital Transformation and Education เตรียมคนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยการพัฒนาคนด้วยระบบการศึกษาที่เน้นเทคโนโลยีนวัตกรรมต่อยอดแนวคิด ไอเซน สี่จุดศูนย์ ลานา สี่จุดศูนย์ แล้วก็ด้ามขวาน สี่จุดศูนย์ เพื่อให้แต่ละภูมิภาคศูนย์กลางเนี่ยมีนวัตกรรมเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงระบบราชการให้ประชาชนเป็นศูนย์กลางอันนี้ก็พรรค พลังประชารัฐเนาะมาที่พรรคไทยสร้างไทยพรรคไทยสร้างไทยนำเสนอแนวคิดการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาเป็นเครื่องมือหลักในการสร้างรายได้และก็ยกระดับคุณภาพชีวิตโดยเน้นความสะดวกสบายผ่านระบบโมบายแอปพลิเคชันและการวางรากฐานเศรษฐกิจใหม่นะฮะมี สามสิบ บาท plus ระบบสาธารณสุขในมือถือนะครับ ยกระดับการรักษาพยาบาลผ่านแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็มีการนัดหมายอะไรแบบนี้นะครับศูนย์กลาง Digital Economy และการศึกษาผลักดันให้คนไทยเป็นศูนย์กลางของเทคโนโลยีด้านการศึกษา EdTech นะครับแล้วก็เทคโนโลยีด้านสุขภาพ นำนวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาใช้ในการสร้างสรรค์วิเคราะห์และก็ส่งเสริมนะครับ FinTech หวยบำนาญนะครับก็เปลี่ยนการซื้อหวยให้เป็นการออมเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ เอ่ออันนี้ก็จะเน้นกลุ่มผู้สูงวัย หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับแล้วก็ตรวจสอบรางวัลและโอนเงินเข้าบัญชีโดยอัตโนมัติแล้วก็อีกตัวนึงก็คือ Digital One Stop Service การดึงการการดึง การดึงการลงทุนสร้างทีมเชิงรุกเพื่อดึงการลงทุนในอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และก็ยานยนต์อย่างพวก อี วี เนี่ยโดยใช้ระบบ One Stop Service ที่รวมทุกบริการจบในจุดเดียวเพื่อความคล่องตัวของนักลงทุนนะครับก็หลักๆนำมา เรียกว่าเป็นพรรคใหญ่ๆละกันที่อยู่ในกระแสและมีคนพูดถึงค่อนข้างเยอะแล้วหัวหน้าพรรคก็เป็นที่รู้จักจริงๆแล้วยังมีอีกพรรคอีกเยอะเลยนะฮะซึ่งไม่สามารถเอามานำเสนอทั้งรายการได้ยังไงถ้าสนใจสามารถที่จะไปหาข้อมูลตาม Google แหละ search ดูเลยในแต่ละพรรคจริงๆพี่มิ้งคิดว่าทุกพรรคมีข้อดีข้อเด่นที่แตกต่างกันนะครับซึ่งวันที่แปดกุมภาพันธ์เป็นวันที่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้ความความอะไรความที่เป็นวิจารณญาณของเราแล้วเลือกสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราใช่และคิดว่าพรรคไหนนักการเมืองคนไหนที่จะสร้างประโยชน์ให้กับเราเป็นตัวแทนของเราได้ก็การเลือกพรรคนั้นนะครับอย่าลืมเลือกตั้งกันวันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะมาปิดท้ายกับข่าวอีกส่วนหนึ่งครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ COM TODAY นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกใจให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
ถอนให้ใจเฮือกหนึ่ง ก่อนที่จะลงเสียงต่อนะครับเปิดใหม่ต่อก็วันนี้มากับโอ้โหนโยบายทางด้านดิจิทัลของพรรคการเมืองที่น่าจะเป็นตัวเก่ง <laughs> ของการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับอ่านกันสคริปต์ก็เลยอ่านสคริปต์กันจนเหนื่อยเลยนะครับมาปิดท้ายกับข่าวนี้นะครับ งานเข้าอีกรอบเจอ Google Gemini แอปส่องข้อมูลในอีเมลนะครับ Google งานเข้าอีกรอบหลังผู้ใช้งานบน X แล้วก็ Reddit พบว่า Gmail มีการตั้งค่าซ่อนอยู่ลึกๆที่อนุญาตให้ Gemini สามารถเข้ามาวิเคราะห์อีเมลและก็ปฏิทินของผู้ใช้งานโดยที่ผู้ใช้งานส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ตัวและก็ไม่ได้มีการตกลงด้วยซ้ำนะครับ ประเด็นดราม่ามันอยู่ที่ผู้ใช้ต่างรู้สึกว่าถูกมัดมือชกเพราะว่าการตั้งค่าการตั้งค่าตัวนี้ถูกเปิดใช้งานเป็นค่าเริ่มต้นแปลว่าเราไม่ต้องเข้าไปกด เปิดเองแต่เราต้องเข้าไปปิดเอง <laughs> ระบบจะถือว่าเราอนุญาตให้ เอ ไอ เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวทันทีทั้งที่เราไม่ได้อนุญาตนะครับ หลายคนหลายคนตกอกตกใจโวยวายนี่ไปตกตกลงกันตอนไหนวะเพราะจู่ๆข้อมูลตั๋วเครื่องบินนัดหมายส่วนตัวที่ถูก เอ ไอ ดึงไปประมวลผลก็ถูกส่งไปนะครับทาง Google ออกมาแก้ต่างว่าระบบนี้คือ Smart Feature ที่มีมานานแล้วเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกเช่นการดึงข้อมูลเที่ยวบินลงปฏิทินอัตโนมัติหรือการติดตามพัสดุ แต่การอัปเดตใหม่เนี่ยทำให้ Gemini เข้ามามีบทบาทในการเข้าถึงข้อมูลชุดนี้ด้วยนะครับความยุ่งยากก็คือการปิดกั้นไม่ให้ เอ ไอ เข้ามายุ่มย่ามเราต้องเข้าไปปิดการตั้งค่าถึง สอง จุด คือ Smart Feature ใน Gmail แล้วก็ Smart Feature ใน Google Workspace นะฮะแม้ว่า Google จะยืนยันว่าผู้ใช้มีสิทธิ์ควบคุมข้อมูลแต่การที่ไม่แจ้งเตือนก่อนเพื่อเปิดใช้งานเนี่ยก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความเป็นส่วนตัวอย่างรุนแรงและทำให้เกิดคำถามตัวโตๆว่าข้อมูลใน Inbox ของเราปลอดภัยจากการถูกนำไปเทรน เอ ไอ จริงหรอ เอาจริงๆนะครับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับ Google เพราะว่า เราต่างรู้กันดีว่าของฟรีไม่มีในโลก การที่เราได้ใช้ Gmail ฟรีแลกกับการที่ Google สแกนเนื้อหาและยิงโฆษณาหรือกันสแปมนั้นก็เป็นเรื่องที่ยอมรับกันแบบไกลๆมาหลายสิบปีแล้วนะครับหลายคนก่อนหน้านี้ก็จะกลัวอุ๊ยแอปจากเมืองจีนโปรแกรมจากเมืองจีนแต่จริงๆบริการฟรีทุกอันเราต้องแลกไปด้วยข้อมูลที่เราใช้งานนั่นเองนะครับประเด็นที่น่าหงุดหงิดใจในเคสนี้นั่นก็คือความโปร่งใสมากกว่านะครับที่อาจจะมีคำถามตัวโตๆกันอย่างที่บอกว่าเอ้ยเขาทำแบบนี้ได้ยังไงคือจริงๆถ้าเขาแจ้งก่อนหรือยังไม่เปิดให้ใช้งานแต่ถ้าใครอยากใช้งานคุณก็ไปเปิดเองจากลิงก์นี้คำสั่งนี้ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่านั่นเองนะครับอ่ะวันนี้ก็ไล่เรียงกันยาวๆสำหรับเนื้อหาสาระในเรื่องของ พรรคการเมืองที่เขามีนโยบายทางด้านดิจิทัลแล้วก็มาปิดท้ายกับข่าวของ Gemini นิดหนึ่งนะครับก็เปิดตัวกันแล้วนะฮะวันนี้วันปลายเดือนมกราก็คงอยากจะย้ำว่าช่วงวันที่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด แปด มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของคอมมาร์ทอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวตอนนี้ก็คงจะเริ่มมีกิจกรรมมีอะไรต่างๆที่จะค่อยๆปล่อยพลั่งพลูออกมานะครับอ่ะเวลาของสัปดาห์นี้หมดลงแล้วนะครับไว้เจอกับพี่มิ้งใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
รายการ COM TODAY สนับสนุนรายการโดย บริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม